เธอเธอปีนี้ไปลอยกระทงกัน
ได้สิ เราก็ไปกันทุกปีนี่
แต่ไม่เอาแบบปีที่แล้วนะเธอ ก็เธออะกว่าจะตื่นแต่งหน้าก็นาน พอไปถึงงานคนก็กลับหมดแล้ว อดสนุกเลย
โอ้ยเธอ ปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้วแน่นอน ปีนี้เขามี item ใหม่ แต่งหน้าเสร็จทันเวลาแน่นอน นี่สำลีก้าน Cosmetic จาก V Care แต่งตาง่ายเวอร์ ไม่ต้องรอนาน
โอ้ งั้นเธอรีบไปแต่งหน้าเลยเดี๋ยวเรารอ
โอเคงั้นเขาไปแต่งหน้านะ
โอเค
สำลีก้านคอสเมติก สำลีก้านมีปลายสองด้าน ด้านกลมใช้คู่อายแชโดว์ ด้านแหลมกรีดอายไลเนอร์ ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนถึง สอง ครั้ง อ่อนโยน ไม่ระคายเคือง
เธอ เขาแต่งหน้าเสร็จแล้ว เห็นไหม แต่งตาง่าย สวยทันไปลอยกระทงพอดี
โห ไวจริงเธอ ทันเวลาพอดีเลย ไปกันเถอะ